สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ 11 เมษายน เดี๋ยวเราจะมาดูผักในบ้านปลูกผักที่ เพาะ ไม่ใช่เพาะสิ ที่ย้ายกระถาง เมื่อ2 วันก่อน นี่นะคะ ห่มผ้าให้ผักทุกคืน ก็จะมี เอาเบาะนะ มาวางข้างๆ แล้วก็ ผ้าขาวบางมาคลุม เดี๋ยวเราจะเปิดดูไปพร้อมๆกันว่าเขา ยังสุขสบายดีอยู่ไหม นี่ค่ะ ยังอยู่รอดปลอดภัย ข้าวโพดมุมนู้นก็อยู่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันในนี้จะอุ่นค่ะ อุณหภูมิกลางวันก็อยู่ระหว่าง 20-30 องศา ถ้ามีแดดก็เกือบๆ 30 ถ้าไม่มีแดดก็ประมาณ 20 กลางคืนก็จะลงต่ำหน่อย ณ ตอนนี้อยู่ที่ 6 องศา กลางคืนก็จะตกลงไปอยู่ที่ประมาณ +1 +2 ช่วงกลางวันเราจะเอาผ้าออกนะคะ เขาจะได้รับแดดอย่างเต็มที่ พอกลางคืนก่อนนอนก็มาคลุม องุ่นเริ่มแตกใบนะคะ นี่นะคะ เริ่มมาแล้วค่ะองุ่น ตัดส่วนปลายทิ้งไปหน่อยนึงนะคะองุ่น เพราะว่ามันยาวเกิน แย่งปุ๋ยกัน แดดมาแล้วค่ะจากมุมนู้น เห็นไหม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำงานในสวนอีกนะคะ เดี๋ยวจะย้ายกระถางต้นมะเขือเทศ แล้วก็อาจจะมีต้น อื่นๆอีกนิดหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านปลูกผักยามเช้านะคะ ก็ยังไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่นี้ กระถางก็มาไว้มุมนี้ แล้วก็บัวรดน้ำสารพัดไซส์ อันนี้เป็นพัดลมเป่าลมร้อนนะคะ แล้วก็อันนั้นก็เป็นหลอดไฟ สำหรับเปิดความร้อนแล้วก็ได้แสงด้วยนะคะ นี่นะคะ มีสายให้ดึง มีความร้อน2ระดับ เห็นวงแหวน2วงไหมคะ เราจะเลือก1วงก็ได้2วงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้า2วงก็จะร้อนกว่า1วงก็ ร้อนน้อยลงมานิดนึง เดี๋ยวหน้าร้อนนี้ก็จะต้องทำหลังคาค่ะ หลังคาฝั่งนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน แดดมาแล้ว อากาศดีมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูริมรั้วค่ะ ที่รั้วมีบางอย่างขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็จะเป็น กอง ขยะในสวน ใบมงใบไม้ เศษต้นไม้ดอกไม้ เมื่อไหร่จะใช้ใบไม้ก็มาเอา ก็ให้มันหมักหมมอยู่ตรงนั้น พอจะใช้ก็ค่อยมาเอานะคะ อันนี้ดอกไม้เริ่มมาละ นะ ดอกไม้สีน้ำเงินนะคะ ดาวสีน้ำเงินเริ่มมาละ แล้วก็ คีชโคนก็เริ่มมา อันนี้ก็คือคีชโคนนะ ที่เขาเรียกกันว่าผักชีล้อม ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คิดว่ามันฉุน ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่ป่าขึ้นมาเต็มเลย สตรอเบอรี่ป่าค่ะ เต็มเลย มาดูน้ำแข็ง <laughs> มันเป็นน้ำแข็งจาก กระบะ เทมันออกมาค่ะวันก่อน ยังแข็งโป๊กอยู่เลย แข็งโป๊กเลยค่ะ มันคือน้ำแข็ง พอดีที่ก้นกระบะมีขี้ดินขี้ทราย มันก็เลยออกมาเป็นก้อนแบบนี้ เอาละค่ะ ชมความหนาวเย็นเสร็จก็เข้าบ้านนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ 11 เมษายน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ja, nu var det längre.